สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกปูเล่อีกแล้วค่ะ ต้นสุดท้ายแล้วค่ะ เอาปลูกในกระถางนะคะ ปูเล่กับเคลค่ะ อย่างละต้นค่ะ เตรียมกระถางไว้แล้วค่ะ เอาน้ำใส่กระป๋องไว้ค่ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะ เตรียมน้ำไว้ให้เขากินค่ะ นี่ค่ะปูเล่ ตั้งไว้ตอนกลางคืน หอยทากมาแทะใบค่ะเพื่อนๆ เอาออกก่อน ไม่ต้องเอาใบไว้เยอะค่ะเพื่อนๆ รากทะลุ ใต้กระถางแล้วค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ รากเต็ม มีแต่รากทางนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ลงรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มดินให้หน่อย น้องเอียง เดี๋ยวต้องดัด ต้นเอ็นนะคะเพื่อนๆ เอาใบไม้ปิดก่อนค่ะเพื่อนๆ นี่มีเปลือกไข่เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ เสียงรถดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ ริมทางค่ะเพื่อนๆ หน้าร้านเย็บผ้า เปลือกไข่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆ โตเร็วค่ะเพื่อนๆ เก็บใบกินค่ะ ดินผสมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่เปลือกไข่ เอาเปลือกไข่ที่เรากินแล้วเก็บไว้ค่ะเพื่อนๆ เอามาตำ ทุบก็ได้ตำก็ได้ค่ะ มีแต่เสียงรถนะคะเพื่อนๆ เอาใบไม้ใส่หน่อยค่ะเพื่อนๆ ใบก้ามปูค่ะเพื่อนๆ มีใบก้ามปูแล้วก็มีเปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆ ดูเลยค่ะ ดินก็ผสมใส่ขี้วัวแห้งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เปลือกไข่ตำค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ปลูกไว้วันก่อนนะคะเพื่อนๆ เก็บใบกินหลายครั้งแล้วนะคะเพื่อนๆ ทั้งเคลทั้งปูเล่ค่ะ สลับกันไปนะคะเพื่อนๆ ทั้งใบไม้ทั้งดินค่ะ เดี๋ยวพอใบไม้ย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยเหมือนเดิม นี่ก็มีเปลือกไข่เยอะอยู่ แต่เปลือกไข่อันนี้ ไม่แหลก ไม่ได้ตำแหลกเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ